วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ Mahindra Tractor ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถแทรกเตอร์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง ทนทานและเหมาะสำหรับงานเกษตรกรรมทุกประเภท หากคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงและรองรับการใช้งานหนัก นี่อาจเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคุณ Mahindra Tractor ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดี โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดูบึกบึนและแข็งแรง โครงสร้างของตัวรถถูกออกแบบให้ทนต่อการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบัน ตัวถังมีขนาดใหญ่และแข็งแกร่งพร้อมโครงเหล็กที่รองรับน้ำหนักได้ดี ไฟหน้าถูกติดตั้งมาให้ใช้งานได้สะดวกในทุกสภาพอากาศ และยังมีการออกแบบกระจังหน้าใหม่ที่ช่วยระบายอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ สีตัวถังมาในโทนแดงเข้มอันเป็นเอกลักษณ์ของ Mahindra ซึ่งทำให้รถแทรกเตอร์รุ่นนี้ดูโดดเด่นในทุกมุมมอง Mahindra ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดี มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สี่สิบห้า แรงม้าให้กำลังแรงบิดสูงเพื่อรองรับงานหนัก ระบบเกียร์เป็นแบบ แปด เกียร์เดินหน้าและ สอง เกียร์ถอยหลังช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างคล่องตัวตามสภาพการใช้งาน ระบบขับเคลื่อน สอง ล้อหรือ สี่ ล้อให้เลือกขึ้นอยู่กับความต้องการของเกษตรกร ระบบเบรกแบบ Oil Immersed Disc Brake ช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีระบบพวงมาลัย พาวเวอร์ ที่ช่วยให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างราบรื่น แม้จะใช้งานในพื้นที่ขรุขระหรือมีภาระหนัก ระบบการสะเทือนถูกออกแบบมาให้รองรับแรงกระแทกได้ดี ลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ขณะทำงานเป็นเวลานาน ภายในห้องโดยสารของ Mahindra ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดี ได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่ายและสะดวกสบาย แม้จะเป็นรถแทรกเตอร์ที่เน้นสมรรถนะ แต่ก็ให้ความสำคัญกับความสะดวกของผู้ขับขี่ เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี พร้อมพนักพิงที่ช่วยลดความเมื่อยล้า คอนโซลหน้ามีมาตรวัดที่อ่านค่าได้ง่าย แสดงข้อมูลสำคัญเช่นระดับน้ำมันเชื้อเพลิงอุณหภูมิเครื่องยนต์และรอบเครื่องยนต์อย่างชัดเจนคันเกียร์และคันโยกต่างๆถูกจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่าย เพื่อเพิ่มความสะดวกในการควบคุมรถ Mahindra Tractor ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาจุดแข็งของแบรนด์ Mahindra เอาไว้ได้เป็นอย่างดีทั้งในด้านความแข็งแกร่งทนทานและประสิทธิภาพการทำงานที่ยอดเยี่ยม ถือเป็นรถแทรกเตอร์ที่เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการเครื่องจักรที่เชื่อถือได้และรองรับการทำงานหนักได้เป็นอย่างดี นี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิว Mahindra Tractor ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดี ปี สองพันยี่สิบหก สำหรับช่อง Auto Vibe ที่ครอบคลุมทั้งภายนอกสมรรถนะและภายในหากต้องการปรับแต่งเพิ่มเติมแจ้งได้เลย